สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่สำนักสืบลับ กีฬาสเก็ตลีลาคือดาวเด่นตลอดกาลของการแข่งขันโอลิมปิกฤดูหนาว นักกีฬาต้องก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองให้ได้ ตัวอย่างเช่นยูซุรุฮานิวที่เคยทำท่า quad axel ในการฝึกซ้อม หรือผู้เข้าแข่งขันหญิงคนอื่นที่ทำท่ายาก triple axel ได้ ซึ่งท่าดังกล่าวยากแค่ไหน เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับ เรามาพูดถึงตัวละครหลักของเราก่อน เธอไม่เพียงกระโดดท่า Triple Axel ได้สมบูรณ์แบบในประวัติศาสตร์สเก็ตลีลาเท่านั้น ยังทำได้สมบูรณ์แบบถึง 2 ครั้ง ในการแข่งขันครั้งเดียวกันด้วย ทว่าเธอไม่ได้โด่งดังเพราะเรื่องดังกล่าว แต่กลับมีชื่อเสียงฉาวโฉ่จากการทำร้ายจนคนที่แย่งชิงเหรียญทองกับเธอบาดเจ็บที่ขา เด็กสาวฟั่นเฟือนผู้ยอมใช้ทุกวิธีการเพื่อให้ได้แชมป์คนนี้ก็คือแชมป์สเก็ตลีลาของอเมริกา ผู้เข้าแข่งขันโอลิมปิก 2 สมัย ทอนย่าฮาร์ดิง ทอนย่าเกิดที่เมืองพอร์ตแลนด์ สหรัฐอเมริกาในปี 1970 พ่อกับแม่เป็นคนธรรมดาทั่วไป ในตอนที่ทอนย่าอายุ 3 ขวบ ขณะที่ตามแม่ไปซื้อของขวัญคริสต์มาส ได้บังเอิญเจอว่าที่ลานสเก็ตหน้าประตูห้างกำลังจัดกิจกรรมอยู่ ผู้เป็นแม่เห็นว่านี่เป็นโอกาสที่จะฝากเด็กได้ฟรีๆ เลยหย่อนลูกสาวเอาไว้ที่นี่ และอีก1 ชั่วโมงให้หลัง ขณะที่เธอหิ้วข้าวของออกมา ก็ต้องตื่นตะลึงกับภาพตรงหน้า เมื่อทอนย่าสามารถยืนทำท่าต่างๆ บนลานสเก็ตได้อย่างมั่นคง ภายใต้คำแนะนำของโค้ช เมื่อมองเห็นผู้เป็นแม่ ทอนย่าก็โผล่เข้ามาหาอย่างมีความสุข แถมยังตีโค้งมาหยุดอยู่ตรงหน้าแม่ ได้อย่างสมบูรณ์แบบเสียด้วย ดึงดูดให้เกิดเสียงอุทานและเสียงเชียร์มาจากผู้ชมโดยรอบ พอได้เห็นภาพดังกล่าว ผู้เป็นแม่ก็ควักเงินหมดกระเป๋า ซื้อรองเท้าสเก็ตคู่แรกให้กับทอนย่า และความจริงก็เป็นที่ประจักษ์ว่าทอนย่าคือเด็กมหัศจรรย์บนลานสเก็ต เพียง 2 เดือนกว่าๆก็กระโดดได้แล้ว เมื่อผ่านการฝึกฝนมากว่า 1 ปี ทอนย่าที่อายุเพิ่งจะ 5 ขวบเต็ม ก็เข้าร่วมการแข่งขันครั้งแรกในชีวิต และกวาดทุกรางวัลในท้องถิ่นอย่างรวดเร็ว ที่บ้านจะมีผนังฝั่งหนึ่งที่ใช้วางรางวัลของเธอโดยเฉพาะ แต่ในเวลานั้นภาวะฝืดเคืองทางการเงินกลับเป็นตัวขวางกั้นฝันของทอนย่า ไอซ์สเก็ตเป็นกีฬาที่ใช้เงิน ครอบครัวของทอนย่าไม่สามารถแบกรับไหว แม่เป็นพนักงานในร้านอาหาร พ่อเป็นคนขับรถบรรทุก นับตั้งแต่ที่ลูกสาวฝึกไอซ์สเก็ต ชีวิตของสมาชิกในครอบครัวก็เข้าสู่ภาวะขัดสน ดังนั้นเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ผู้เป็นแม่จึงคิดหาหนทางทุกวิธีที่จะซื้อรองเท้าสเก็ตมือสอง แล้วให้ช่างซ่อมเพื่อใช้งานต่อแทน ชุดที่ใช้แสดงก็ตัดเย็บเองที่บ้าน เครื่องแต่งกายข้างบนนี้ก็เป็นชุดเก่าๆที่ควานหาออกมาจากตู้บริจาค แล้วใช้กาวติดเพื่อให้ใช้งานได้ แต่โชคร้ายก็มาเยือนพวกเธอ เมื่อผู้เป็นพ่อได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุรถชน เมื่อหายแล้วก็ทำได้เพียงงานรายวัน มีรายได้เพียงเล็กๆน้อยๆ แม่จึงจำต้องทำงานที่ร้านอาหารหนักขึ้น ถ้าจะว่ากันตามจริงแล้ว ความรักที่แม่ของทอนย่ามอบให้เธอนั้น ก็เหมือนดังการลงทุนอย่างหนึ่ง เธอเดิมพันว่าลูกสาวจะได้เป็นแชมป์ประเทศ ได้เป็นแชมป์โลก คว้าเหรียญทองโอลิมปิก จากนั้นก็จะมีรายได้ตอบแทนกลับมา หล่อเลี้ยงชีวิตลูกสาวไปจนแก่เฒ่า แม่ของทอนย่าเข้มงวดจริงจังกับการฝึกและแข่งขันของลูกสาวอย่างยิ่ง ตามความคาดหวังและความกดดันที่มี ลูกสาวแสดงไม่ได้มาตรฐานเพียงเล็กน้อย ก็จะต้องอบรมสั่งสอน บรรดาเด็กๆที่แข่งขันกับทอนย่าในตอนนั้น ต่างก็เคยประจักษ์ความร้ายกาจของคุณแม่คนนี้กันมาทั้งนั้น ก่อนแข่งยังแต่งตัวให้ลูกสาวอยู่ดีๆ แต่พอเห็นลูกสาวเล่นได้ไม่ดี ก็จะอบรมสั่งสอนทอนย่าในห้องแต่งตัว แถมยังไม่เกรงใจผู้ปกครองคนอื่นที่พยายามห้ามปรามด้วย แต่ความจริงอันโหดร้ายก็ยังไม่วายทำร้ายเธอ เมื่อโค้ชของทอนย่ากล่าวด้วยความเสียใจสุดๆว่า ทอนย่าไม่เหมาะที่จะเดินในเส้นทางของสเก็ตลีลา ซึ่งเหตุผลของโค้ชก็คือ รูปลักษณ์ภายนอกของทอนย่าไม่ตรงกับกระแสนิยมหลักในวงการสเก็ตลีลา เด็กผู้หญิงที่ฝึกสเก็ตลีลาในเวลานั้น ล้วนมีรูปร่างสูงเพรียวผิวไหวบอบบาง ซึ่งเมื่อเทียบกันแล้วโครงสร้างใหญ่แบบทอนย่า เวลารวมกลุ่มกับสาวๆสเก็ตลีลาที่สวยหวานแล้ว ค่อนข้างโดดไปจากคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด แชมป์โลกในเวลานั้นก็ล้วนแต่หุ่นแบบนี้ แต่ทอนย่ากลับเป็นแบบนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่โค้ชไม่ได้พูดออกมาคือลีลาบุคลิกของทอนย่าไม่ค่อยโอเค ไม่เข้ากับสเก็ตลีลาที่สง่างาม แค่กรรมการมองดูก็ให้คะแนนสูงๆไม่ได้แล้ว ซึ่งรูปร่างกับบุคลิกนั้นไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ภายในเวลาอันสั้น โค้ชจึงได้ทัดทานเพื่อตัวเธอเอง ซึ่งเรื่องดังกล่าวสำหรับแม่ของทอนย่าแล้ว กระทบกระเทือนใจอย่างใหญ่หลวง หลังจากที่รับรู้อย่างแน่ชัดแล้วว่าทอนย่าอาจจะเดินบนเส้นทางสายนี้ไม่ได้ ผู้เป็นแม่ก็ตัดสินใจเลิกทุ่มเท แต่วิธีการของเธอกลับสุดโต่ง เพราะเธอรีบหย่าร้างทันที แม้แต่สามีกับลูกก็ไม่ต้องการอีกต่อไป วิธีการเลี้ยงดูของแม่ตั้งแต่เล็กจนโตนี้ มีอิทธิพลอย่างมากกับทอนย่า ซึ่งเราไม่อาจคาดการได้เลยว่า พฤติกรรมแปลกๆและสุดโต่งแต่ละอย่างที่ปรากฏออกมาของทอนย่านั้น มีเงาของผู้เป็นแม่อยู่มากน้อยแค่ไหน เมื่อขาดแรงงานหลักในครอบครัว ชีวิตของสองพ่อลูกก็ย่ำแย่ลง แต่นี่กลับทำให้ทอนย่าแข็งแกร่งมากขึ้น เธอหันมาทำงานหาเงินไปด้วย มานะบากบั่นฝึกซ้อมไปด้วย ถึงขั้นที่ยอมทิ้งการเรียน high school ของตัวเอง เพราะไม่สามารถแบ่งเวลาได้อีกด้วย ซึ่งในเวลาดังกล่าว เธอก็ได้ต้อนรับบุคคลซึ่งมีความสำคัญมากกับช่วงครึ่งแรกของชีวิตเธอ ไดแอน รอลินสัน เพียงแวบเดียว ไดแอนก็มองเห็นความพิเศษของทอนย่า ทอนย่าเต็มไปด้วยชีวิตชีวา มีความงามบางอย่างที่ประทับใจผู้คน ดังนั้นโค้ชไดแอนจึงตัดสินใจที่จะสร้างทอนย่าให้กลายเป็นสาว rock and roll แม่สาวน้อยจอมขบถบนลานสเก็ต เสริมดนตรีและท่วงท่าลีลาตามกระแสเข้าไป ทำให้ผู้คนเกิดความรู้สึกแปลกใหม่ แทนที่คู่แข่งที่ยังคงใช้ดนตรีคลาสสิกอยู่ แต่การปรับเปลี่ยนสไตล์ยังไม่เพียงพอส่งให้เธอขึ้นบัลลังก์แชมป์ ไดแอนซึ่งเป็นนักกีฬาสเก็ตลีลาเช่นกัน รู้ซึ้งดีถึงความสำคัญของพละกำลัง และเหตุที่เธอถูกตาต้องใจทอนย่า ก็เพราะเธอถูกใจขาคู่สวยของทอนย่า ขาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกำลังและกล้ามเนื้อแบบนี้ ถึงจะสามารถท้าทายท่ากระโดด Triple Axel ในตำนานได้ ท่ากระโดด Triple Axel ที่ว่านี้ยากแค่ไหนกันเชียว มันคือท่าที่ต้านแรงโน้มถ่วง และฝืนธรรมชาติมนุษย์ท่าหนึ่ง นักกีฬาจะใช้ฝ่าเท้าข้างหนึ่ง ส่งกำลัง take ตัวขึ้นกลางอากาศ ในระหว่างที่ใช้ความเร็วสูงเคลื่อนตัวไปข้างหน้า โดยรองเท้าสเก็ตจะทำมุมแหลมกับพื้น การใช้กำลังที่ค่อนข้างอ่อนช้อยนี้ มักจะมีเวลาให้นักกีฬาอยู่กลางอากาศเพียงวินาทีเดียว พวกเขาจะต้องหมุนตัว 3 รอบครึ่ง ใช้ช่วงเสี้ยววินาทีนั้นให้ได้ ทั้งยังต้องลดความเร็วลงในตอนที่หมุนตัวรอบสุดท้าย ถึงจะมั่นใจได้ว่าจะลงสู่พื้นอย่างปลอดภัย และสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ ขาอีกข้างที่ลงสู่พื้นนั่นเอง ภายใต้แรงเหวี่ยงและน้ำหนัก บวกกับความเร็วที่มหาศาล ข้อเท้าจะต้องแบกรับแรงที่มากกว่าน้ำหนักตัว 4-5 เท่า ประมาทเพียงนิดเดียวก็อาจบาดเจ็บสาหัสได้ และในระหว่างกระบวนการทั้งหมดยังต้องรักษาการทรงตัวให้ดี body ก็ต้องสง่างามอ่อนช้อย ในกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปี 2022 ยูซุรุฮานิวล้มจากการทำท่า Quad Axel ในการแข่งขันประเภทชายเดี่ยว จนพลาดแชมป์โอลิมปิก 3 สมัยไปอย่างเจ็บปวด นักกีฬาระดับเทพอย่างนี้ยังล้มเหลว จึงเห็นได้ว่าระดับความยากของท่ามากแค่ไหน ก่อนหน้านี้ทั่วโลกมีนักกีฬาหญิงเพียง 3 คนเท่านั้นที่กระโดดท่า Triple Axel ได้ ซึ่งส่วนมากมาจากญี่ปุ่นกับรัสเซีย โดยที่แม้แต่โอกาสจะได้เห็นกับตาของทอนย่ากับโค้ชก็ยังไม่มี พวกเธอเพียงแค่ดูจากเทปวิดีโอ และจับจุดสำคัญของท่าทีละนิดทีละหน่อย และเพราะตัวท่ามีความยากเหลือเกิน เธอจึงล้มหลายต่อหลายครั้ง แต่เธอเข้มแข็งยืนหยัดมาก จนในที่สุดหลังจากที่กระโดดแบบไม่หยุดอยู่เกือบ 3 เดือน เธอก็กระโดดท่า Triple Axel สำเร็จเป็นครั้งแรก ในชั่วพริบตาขณะที่ลงพื้น เธอกับโค้ชต่างตื้นตันจนน้ำตาไหล หลังจากที่ผ่านการฝึกมา 3 ปี เธอก็แสดงท่า Triple Axel แบบไร้ที่ติครั้งแรก ในการแข่งขันสเก็ตลีลาระดับประเทศ สร้างความตื่นตะลึงไปทั่วทั้งสนาม ในการแข่งขันถัดมา เธอกระโดด triple เบ็ดเสร็จทั้งหมด 6 ครั้ง โดยที่ในนั้นเป็นท่า Triple Axel 2 ครั้ง สร้างความตกตะลึงให้กับกรรมการทุกคน จนให้คะแนนด้านเทคนิคเต็ม 6 คะแนนกันทุกคน ซึ่งครั้งล่าสุดที่ปรากฏคะแนนแบบนี้ คือเมื่อ 18 ปีก่อนหน้านั้น เธอได้รับเหรียญทองประเภทหญิงเดี่ยวไปอย่างไร้ข้อกังขา กลายเป็นดาวเด่นที่สุดของสนาม และได้เข้าร่วมทีมชาติสหรัฐอเมริกา ไปพร้อมกับออร่าแห่งแสง กลายเป็นเต็งแชมป์กีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวปี 1992 แต่ในระหว่างที่กำลังมีชื่อเสียงนี้เอง เธอกับครูผู้มีพระคุณอย่างไดแอนก็เกิดความขัดแย้งครั้งใหญ่ ไดแอนรู้สึกว่าท่า Triple Axel ของทอนย่ายังคงมีช่องให้พัฒนา แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องไม่เข้าร่วมการแข่งขันไปหมดทุกรายการเพื่อเงิน จนกระทบกับความสมบูรณ์ของร่างกาย การเตรียมสู้ศึกโอลิมปิกคือเป้าหมายหลัก แต่ทอนย่าซึ่งยังอ่อนวัยวุฒิกลับไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลย รอยร้าวระหว่างทั้งสองจึงลึกขึ้นเรื่อยๆ จนแตกหักในที่สุด เธอจึงมาให้โดดี้ทิชแมนผู้ซึ่งอ่อนโยนกว่ามาเป็นโค้ช แต่ประมาณ1เดือนก่อนโอลิมปิก ทอนย่าข้อเท้าแพลงจนบาดเจ็บ ในระหว่างแข่งขันรายการหนึ่งทำให้เธอทำท่า Triple Axel ไม่สำเร็จ ในการแข่งขันโอลิมปิกรั้งอันดับที่ 4 ของการแข่งขัน ไร้วาสนาได้คล้องเหรียญรางวัล แต่ในตอนนั้นทอนย่าก็มีโอกาสที่หาได้ยากเมื่อโอลิมปิกฤดูหนาวแยกเวลาจัดแข่งขันกับโอลิมปิกฤดูร้อน นับตั้งแต่ปี 1992 เป็นต้นมา ทอนย่าจึงไม่ต้องรอนานถึง 4 ปี แต่สามารถเข้าแข่งโอลิมปิกฤดูหนาวครั้งต่อไปได้อีกใน 2 ปีข้างหน้าเลย เธอจึงเชิญไดแอนโค้ชคนเก่ากลับมา และเริ่มเตรียมสู้ศึกโอลิมปิกครั้งถัดไป ภายใต้การควบคุมดูแลของสามี ทุกคนฟังไม่ผิดหรอกครับ สามีควบคุมดูแล เพราะทอนย่าแต่งงานตั้งแต่อายุ 19 ปี สามีของเธอเป็นช่างในสนามฝึกซ้อม และสามีที่ชื่อเจฟคนนี้ คือร่างอวตารของแม่ทอนย่าดีๆนี่เอง มีความคิดว่าลงทุนแล้วต้องได้รับผลตอบแทนแบบเดียวกัน แต่เขายกระดับความบ้าคลั่งกับเรื่องสเก็ตลีลาของทอนย่าขึ้นไปอีก เจฟถึงขั้นใช้อาวุธมากำกับให้ทอนย่าซ้อม สั่งสอนอย่างหนักหน่วงเวลาที่เธอผิดพลาด ซึ่งกับการควบคุมทั้งกายทั้งใจของสามีนี้ ทอนย่าเองก็เคยคิดเรื่องหย่าอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ถูกสมาคมสเก็ตลีลาของสหรัฐทัดทานเอาไว้ โดยขอให้เธอแข่งโอลิมปิกให้จบก่อน พอเกษียณแล้วค่อยหย่า และในขณะที่เธอต้องแบกแรงกดดันกับการควบคุมของสามีเตรียมสู้ศึกโอลิมปิกนี้ ก็มีข่าวไม่สู้ดีมาอีก เมื่อกฎการแข่งขันมีการเปลี่ยนแปลง ตัวแทนอเมริกาในประเภทหญิงเดี่ยว มีเพียงแค่รายชื่อเดียวเท่านั้น จำเป็นต้องให้นักกีฬาทุกคนแข่งขันกัน หากพูดถึงการแข่งขัน อันที่จริงทุกคนก็รู้กันดี ว่าจริงๆแล้วนี่คือการชนช้างระหว่างคนสองคนหนึ่งคนคือทอนย่า ส่วนอีกหนึ่งคนคือแนนซี่เคอริแกน เด็กสาวคนนี้ก็คือน้องหนูคนที่ยืนคล้องเหรียญทองแดงอยู่ข้างๆ ในตอนที่ทอนย่าได้แชมป์นั่นเอง สไตล์ที่แนนซี่เลือกใช้คือลีลาสเก็ตที่โดนใจคนทั่วๆไป สง่าเปิดเผย งดงามผึ่งผาย ครอบครัวของแนนซี่เรียกได้ว่าร่ำรวย เติบโตขึ้นมาภายใต้การขัดเกลาของเปียโนและบัลเล่ต์ตั้งแต่เด็ก ทอนย่ากับแนนซี่มีอายุไล่เลี่ยกัน ระดับก็ไม่ทิ้งกัน แถมในการแข่งขันใหญ่ระดับนานาชาติ คะแนนของแนนซี่ยังสูงกว่าทอนย่าอยู่บ่อยๆด้วย ในสายตาของกรรมการจำนวนมาก แนนซี่โดนใจพวกเขามากกว่าทอนย่า ดังนั้นความเป็นคู่แข่งระหว่างทั้งสองคนจึงเด่นชัดอย่างยิ่ง รายชื่อเพียงหนึ่งเดียวในทัพโอลิมปิกจะเป็นของใครกันแน่ สมาคมสเก็ตลีลาของอเมริกายังรีรอไม่ตัดสิน จนมาถึงการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติในเดือนมกราคมปี 1994 ทุกคนต่างรู้ดีว่านี่คือการแข่งกันครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ ใครจะครองตำแหน่งแชมป์ ใครจะเป็นตัวแทนอเมริกาไปร่วมโอลิมปิก แต่การวัดฝีมือของเทพธิดาลานสเก็ตที่ทุกคนต่างตั้งตารอครั้งนี้กลับไม่ได้เกิดขึ้น เพราะวันที่ 6 มกราคม หรือก็คือ1วันก่อนหน้าที่จะเริ่มแข่ง แนนซี่ซึ่งเพิ่งจะเสร็จสิ้นการฝึกซ้อม ถูกชายพรางหน้ารายหนึ่งคุกคามตรงทางเดินห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า แนนซี่ล้มลงกับพื้นทันที ส่วนชายคนดังกล่าวหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ฉากบาดเจ็บอันน่าหวาดเสียวนี้ถูกนักข่าวคนหนึ่งบันทึกภาพเอาไว้ได้พอดี ซึ่งพอภาพได้ออกอากาศในทีวีหลังจากนั้น ผู้ชมนับไม่ถ้วนต่างก็เป็นกังวลในความเจ็บปวดที่แนนซี่ได้รับ แนนซี่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล สิ่งที่โชคดีเป็นอย่างยิ่งคือ ขาขวาของแนนซี่สามารถรักษาให้หายได้ แต่หากตำแหน่งที่บาดเจ็บเฉียดลงมาอีกเพียงนิดเดียว อาชีพการงานของเธอได้เป็นอันจบสิ้นแน่นอน เพราะที่บาดเจ็บนั้นคือขาข้างขวาที่เธอใช้ในการลงพื้น เธอจำต้องสละสิทธิ์การแข่งขันหลังจากนั้น ปล่อยแชมป์และรายชื่อไปโอลิมปิกให้กับทอนย่า ใครกันที่ทำกับแนนซี่ได้แบบนี้ แถมยังเจาะจงเลือกขาข้างที่สำคัญกับเธอที่สุดเสียด้วย การกระทำแบบนี้ใครได้ประโยชน์สูงสุด เนื่องจากสถานที่เกิดเหตุไม่มีกล้อง แนนซี่เองก็ไม่ได้เห็นลักษณะเด่นของคนร้ายถนัดนัก จึงจำต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญจาก FBI มาช่วย แต่พอสืบสวนไปได้เพียง2สัปดาห์ ก็มีชายคนหนึ่งที่ชื่อเชนสแตน วิ่งมาสารภาพความผิด โดยบอกว่าอาเอาเงินมาให้เขาไปจัดการ และเพราะไม่สามารถตัดอนาคตของแนนซี่ได้ เขาเลยได้ค่านายหน้าเพียงครึ่งเดียว ตำรวจติดตามหาตัวอาของเชนทันที และพบว่ามีคนที่ชื่อชอนจ้างให้เขามาทำเรื่องนี้ จากนั้นเขาจึงค่อยมาจ้างหลานอีกทอดหนึ่ง โดยที่ตัวเองรับส่วนต่างไปแทน ซึ่งสถานะของชอนก็ตอบคำถามได้มากมาย เพราะในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา เขาเป็นผู้ช่วยควบตำแหน่งบอดี้การ์ดให้กับทอนย่ามาโดยตลอด พอมีเรื่องราวแบบนี้ FBI จึงต้องจับกุมทอนย่าทันที แต่เจฟสามีของทอนย่ากลับออกมาบอกว่า เขาเป็นคนออกเงินให้บอดี้การ์ดไปทำเรื่องนี้เอง ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับทอนย่า เธอไม่เพียงไม่รู้เรื่องรู้ราว มิหนำซ้ำเมื่อ2เดือนกว่าๆก่อนหน้านี้ ยังหย่าร้างแยกกันอยู่กับเขาแล้วด้วย ทอนย่าเองก็ร้องว่าถูกปรักปรำทันทีเช่นกัน โดยบอกว่าอดีตสามีเป็นคนบ้า ตอนที่เกิดเหตุ เธอกำลังพักผ่อนอยู่ในโรงแรม พอฟังโค้ชเล่าถึงได้รู้เรื่องของแนนซี่ แต่คำพูดแบบนี้ใครจะเชื่อ แต่ทางสมาคมสเก็ตลีลาอเมริกาในเวลานั้นกดดันหนักมาก โอลิมปิกกำลังจะเริ่มต้นแล้ว ไพ่คิง2ใบในมือ ใบหนึ่งบาดเจ็บ ส่วนอีกใบคงต้องถูกจับเข้าคุก อย่างนั้นจะส่งใครไปแข่งดี พวกเขาเลยใช้การสืบสวนของ FBI ยังไม่สิ้นสุด ข้อเท็จจริงยังคงไม่ชัดเจนมาเป็นเหตุผล สงวนสิทธิ์การเข้าร่วมแข่งขันให้กับทอนย่า ซึ่งเท่ากับเปิดโอกาสให้เธอทำคุณไถ่โทษ แต่หากซีนดราม่าก็ปรากฏจนได้ เมื่อแนนซี่หายกลับมาราวกับปาฏิหาริย์สามารถลงแข่งขันได้ ก่อนหน้าที่โอลิมปิกจะเปิดฉาก ถึงตอนนี้ทางสมาคมเสียใจเหลือเกิน ถ้าตอนแรกรู้ว่าแนนซี่หายเร็วขนาดนี้ ก็คงถอนทอนย่าทิ้งไปแล้ว นี่กลับต้องมาแบกรับชื่อเสียแทนทอนย่าฟรีๆ สุดท้ายทางสมาคมสเก็ตลีลานานาชาติก็ออกมาช่วยรอมชอม โดยพิจารณาจากด้านมนุษยธรรม อนุมัติรายชื่อนักกีฬาประเภทเดี่ยว เพิ่มอีกหนึ่งคนให้กับทีมชาติอเมริกา เป็นกรณีพิเศษทำให้แนนซี่ซึ่งหายดีแล้วได้ลงแข่งขัน ต้องกล่าวเลยทีเดียวว่าทางสมาคมสเก็ตลีลานานาชาติเข้าใจจัดการเรื่องราว เพราะนี่ก็เห็นได้ชัดๆเลยว่าต้องการให้เกิดการเอาคืนกันบนลานสเก็ต แถมการเอาคืนนี้ยังเพิ่มดราม่าอีกเสียด้วย เพราะนอกจากผู้ชมทางทีวีแล้วยังมีคนดังอีกไม่น้อย เช่น อดีตสมาชิกทีมสเก็ตลีลาของสหรัฐ เจ้าแม่ชุดแต่งงานในปัจจุบันอย่างเวราแวง ได้สร้างสรรค์ชุดแข่งขันให้แนนซี่กับมือ ชุดสีขาวสวยสง่าสุดๆ ซึ่งพอเทียบกันแล้ว ทอนย่าซึ่งถูกสปอนเซอร์ฉีกสัญญาทำได้เพียงหาซื้อชุดไม่กี่ชุดไปแข่งขัน ถ้าหากบอกว่าในโอลิมปิกครั้งก่อน ผู้ชมทั่วทั้งโลกต่างรอชมท่า Triple Axel ที่ทอนย่ากระโดดได้อย่างน่าทึ่งแล้วล่ะก็ ในโอลิมปิกครั้งนี้ ทุกคนก็กำลังรอชมความผิดพลาดของเธอกันอยู่ ภายใต้ความกดดันสูงแบบนี้ สติของทอนย่าแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆ เธอเริ่มแข่งไปได้ไม่นาน ก็พบว่าเชือกรองเท้าตัวเองหลุด เดิมทีไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะสามารถเจรจากับกรรมการ เพื่อขอหยุดการแสดงชั่วคราว แล้วค่อยเริ่มแสดงใหม่ก็ได้ แต่เธอกลับปล่อยโฮกลางสนาม ร้องไห้ไป ยกเท้าให้คนอื่นดูเชือกรองเท้าไป หลังจากที่จัดการปัญหาสอดแทรกนี้เรียบร้อย แล้วกลับมาแสดงอีกครั้ง แต่เธอเสียศูนย์อย่างเห็นได้ชัด การกระโดดท่า Triple Axel ซึ่งวางแผนเอาไว้ตอนแรก ต้องกลายเป็นการกระโดดที่เสียเปล่า เพราะ take ตัวขึ้นกลางอากาศได้ไม่สูงพอ ท้ายที่สุด เธอก็จบแค่เพียงอันดับที่ 8 คะแนนแย่กว่าการแข่งขันครั้งก่อนอย่างมาก ตรงกันข้ามกับแนนซี่ที่จบด้วยการคว้าเหรียญเงิน และการพ่ายแพ้ในโอลิมปิกครั้งนี้ ก็คือจุดจบเส้นทางการทำคุณไถ่โทษของทอนย่าไปอย่างไม่ต้องสงสัย พอเดินออกจากสนามแข่งขันก็ตรงเข้าสู่การเป็นจำเลยทันที ในเดือนกรกฎาคมปี 1994 เชนคนก่อเหตุถูกตัดสินว่าผิดฐานทำร้ายร่างกายต้องโทษจำคุก 2 ปี คุณอาซึ่งช่วยแนะนำงานมาให้ต้องโทษจำคุก 6 เดือน ชอนบอดี้การ์ดให้รอลงอาญาเพราะสาเหตุด้านสุขภาพ ส่วนอดีตสามีซึ่งยังคงปกป้องทอนย่าแบกรับข้อกล่าวหาทั้งหมดเอาไว้เอง ต้องโทษจำคุกแค่ 3 ปีพอรับสารภาพ สำหรับตัวทอนย่าเองนั้น รายงานการสืบสวนของ FBI แสดงว่าช่วงเวลาเกิดเหตุ เชนผู้ถูกจ้างวานพักในโรงแรมเดียวกับทอนย่าและติดต่อกับอดีตสามีของเธอผ่านทางโทรศัพท์โรงแรมหลายครั้งในวันลงมือ และหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว อดีตสามีก็แจ้งให้ทอนย่ารู้ทันที ซึ่งทั้งหมดนี้มีอยู่ในบิลค่าโทรศัพท์ของโรงแรม หรือเรียกได้ว่าต่อให้เธอไม่ได้เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด แต่อย่างน้อยก็รู้เรื่องแล้วไม่ยอมแจ้ง หลังจากที่ต่อสู้ผ่านทางทนายความ สุดท้ายทอนย่าก็ยอมลงนามข้อตกลงยอมรับผิด ถูกปรับเป็นเงิน 160,000 ดอลลาร์ ราว 5,240,000 บาท พร้อมกับบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ 500 ชั่วโมง เพื่อแลกกับการไม่ต้องเข้าคุก ซึ่งเมื่อเทียบกับการลงโทษแบบนี้แล้ว การลงโทษอีกอย่างอาจจะรุนแรงกับเธอมากกว่า เพราะสมาคมสเก็ตลีลาสหรัฐ ประกาศถอนชื่อเธอออกจากสมาคม ริบเหรียญรางวัลที่เธอได้รับก่อนหน้านี้ รวมทั้งห้ามเธอแข่งขันตลอดชีวิต แม้แต่ฝึกสอนก็ไม่ได้ เธอลาออกจากโรงเรียนมัธยม เพื่อมาไล่ตามฝันล่าแชมป์จึงไม่มีวุฒิการศึกษา ทั้งยังไม่มีความถนัดพิเศษอื่นๆ สุดท้ายเธอเลยจำต้องอาศัยชื่อเสียงที่ยังมีอยู่น้อยนิดของตัวเองไปเป็นนักแสดงตัวประกอบทางทีวี หรือไม่ก็เป็นสแตนด์อินในหนังที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับไอซ์สเก็ต แต่เส้นทางสายนี้ก็จบลงอย่างรวดเร็ว เมื่อนิตยสารดังเพนท์เฮาส์ตีพิมพ์ภาพลับของเธอ ถึงแม้ทอนย่าจะบอกว่าตัวเธอไม่รู้เห็นเรื่องนี้เลยสักนิด ทั้งยังไม่ได้มอบสิทธิ์ให้นิตยสารด้วย แต่สมาคมนักแสดงก็ไล่เธอออกอยู่ดี ในตอนหลังคนอื่นถึงได้รู้ว่าอดีตสามีของเธอเอาภาพถ่าย แถมด้วยวิดีโอที่แอบถ่ายขายให้กับทางนิตยสาร หลังจากเกิดเรื่องนี้ ทอนย่าก็ไม่สนใจภาพลักษณ์อีก ไปปรากฏตัวในรายการเรียลิตี้ดาราชกมวยรายการหนึ่ง ซึ่งคู่ต่อสู้ก็คือพอลล่าโจนที่มีข่าวฉาวรายล้อมรอบตัวเช่นกัน ซึ่งนึกไม่ถึงว่าทอนย่าจะชนะเสียด้วย เธอจึงเดินในเส้นทางของการเป็นนักมวย นับแต่นั้นเป็นต้นมา หากแต่อาชีพนักมวยของเธอก็ไม่สามารถทำได้นานเหมือนกัน เพราะตัวเธอมีภาวะโรคหอบหืด เวทีมวยทำให้อาการของโรคหนักขึ้น เธอจึงจำเป็นต้องเลิก ต่อมาเธอได้เข้าร่วมรายการ Dancing with the Star ทางทีวี แม้ว่ารูปร่างจะไม่ให้ แต่ในตอนที่เป็นนักกีฬาก็ได้ฝึกการทรงตัวและความอ่อนตัว ซึ่งมันทำให้เธอคว้าอันดับที่ 3 หลังจากนั้นเธอก็เงียบหายไป ปรากฏตัวต่อหน้าผู้คนน้อยมาก ตอนที่ได้รับเชิญไปออกรายการ The Ellen DeGeneres Show ในปี 2018 ทอนย่าก็ยอมรับในที่สุดว่าเรื่องที่อดีตสามีจะไปทำร้ายแนนซี่ในตอนโน้น เธอรู้เห็นเรื่องนี้ด้วยจริงๆ แต่เธอกลับไม่ได้ห้ามปรามยับยั้ง ทุกวันนี้ทอนย่าอาศัยอยู่ที่แวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา แต่งงานเป็นครั้งที่ 3 ให้กำเนิดลูกชายหนึ่งคนในช่วงวัย 39 ปี เธอชอบไปเล่นสเก็ตสักรอบสองรอบบนลานสเก็ตฟรีของชุมชนเป็นประจำ คนที่ออกกำลังกายอยู่ข้างๆ อาจจะนึกไม่ถึงกัน ว่าสาวใหญ่ที่ดูแล้วฝีมือไม่เลวคนนี้ เคยเป็นราชินีลานสเก็ต ผู้ซึ่งสามารถกระโดดท่า Triple Axel 2ครั้งซ้อนได้ เพียงหนึ่งเดียวในโลก ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมสำนักสืบลับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวของทอนย่ากระดานความเห็นของเราเปิดกว้างเสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ